นอนหลับลุง
สวัสดีครับ
นอนจนเหลือง
ตอนนี้
มันจะเหลือง
หมวดปาล์มโดนแซวแล้วนะ
นี่ดูลุงบอกหมดตามนอนจนเหลืองแล้ว
เนี่ยเหลืองหมดแล้วเนี่ย
โอเคจ้า
นี่เลยอะ
อันนี้ด้วยใช่ไหมครับอันนี้เป็นของคุณเนเนาะ
อืมพิธีเราพิธีก็กำลัง
ก็อยู่กับจ่าเอ็มนะครับ
คุมหลังบ้านนะครับ
อยู่กับจ่าเอ็มก็คงจะเป็น
โอกาส
โอกาสสุดท้ายนี่นี่ถ่ายคลิปคู่จ่าเอ็ม
ก็ ภาพที่กกอกเนาะก็น่าจะอีกนานเนาะกว่าจะได้เห็นจ่าอาร์ตนะครับ
ครับ
วันนี้ก็มาลาลุงกับป้า
ไปตามหาที่นู่น
รอครับรอ
ไปตามที่นู่นเลย
เอาใบบุญ
ดีขึ้นดีขึ้น
เอาใบบุญไปเอาใบบุญไป ดูป้าไว้เลยป้า
จะพาเอาไปที่วันจะอาร์ตหยุดได้พานำเที่ยว
โอเคครับ
นี่นะครับเดี๋ยวอาร์ตกำลังจะมาลาลุงเนาะเพื่อที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ที่
เปิดตู้ไว้หรือยัง
ภาคเหนือนะครับ
ไปเปิดตู้
บอกลาลุงกับป้านะครับ เดี๋ยวจะกลับอุบลก่อนนะครับกลับอุบล
กี่วันครับกับกี่วัน
กลับ มาวันอาทิตย์ลุงไปไปคุยกับไปคุยกับแม่เผื่อแกจะขนของ
มาวันนี้ก็พรุ่งนี้เลย
ใช่
ใช่
ไปถึงวันนี้
ไปคืนนี้
ใช่ไปนอน
กลับอุดรพรุ่งนี้
แล้วพรุ่งนี้กลับอุดร
กลับอุดรก็น่าจะขนของ
เสร็จคุยธุระเสร็จแล้วก็กลับไปอุดร
ครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณพี่ขอบคุณ
เราก็เอาที่
ขอบคุณนะครับ ป้าไปนะครับผมขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณมากนะคะนี่แฟน
แป๊บแป๊บแป๊บจะซื้ออยาก
มาไวมากนะคะ
นี่ครับแอดนาทีนะครับ
เอ๊ะแปะก่อนประตู เดี๋ยวมันจะสองตัวแล้ววิ่งเข้ามา จำรีอยู่หน้าตรงตรงแป้งป้าไปเอาเร็ว
นี่ไงนี่นี่สำลีเดี๋ยวก็วางให้เจ้าแม่นเลย
พี่นาทีพร้อมยัง
บ้านสีฟ้าๆครับ
อ่าเรามาละใส่ไม้ก่อนใส่ไม้ก่อน
เอามาโยนให้ต้นหน้าแท้ๆได้อนะไม่เห็นบ่สำลีนะเห็นแล้วนะ
บ่เห็นบ่
ไม่จ้ากระจายยังมาตอนนี้ก็เต็มก็จะไปแล้วเหมือนกันใช่ไหมเนี่ยไป
ยังยังยัง
เชียงราย
ยังครับยัง
ยังเหรอ
ไล่ก็ไม่ไปครับ
อ้าวเหรอไปเชียงใหม่ไปเชียงรายลำปางอะไรอย่างเงี้ย
จ่าเอ็มบอกไล่ก็ไม่ไปนะครับ
ไม่ไม่ไปมาสั่น
จ่าเอ็มบ้านอยู่นี่นะครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วชิดบอกไอ้ไอ้คำบอกไอ้
รอขายครีมกับป้าอยู่ใช่ไหม
ครับครับ
ร้อยกระปุก
ตื้อแล้วเนี่ย
ร้อยกระปุกจ่าเอ็มบอกร้อยกระปุก
ร้อยกระปุกก็ต้องตื้อแล้วเนี่ย
ตากหรือหรือเชียงใหม่นะครับ ก็เป็นคลิปนะครับเป็นคลิปน่ารักน่ารักของจ่าอาร์ตกับหมวดปาล์มนะครับที่เข้ามาลาลงนะครับยันนะครับ
หลังจากเมื่อคืนเราก็ไปเลี้ยงส่งแล้วเนาะ
หลังจากเมื่อคืนเราไปเลี้ยงส่งนะครับมาแล้วนะครับ ก็มาครับตัวปวดมาครับที่ปากแปรวันนี้ไม่เห็นหน้าเห็นตาครับมีแฟนมาครับแฟนมาครับตอนนี้ก็
ดวงดีเลย
นั่นเบิ่งทายาหอบเลย
นี่ครับนี่ครับพอหอบคางอยู่นะคางเริ่มเหลืองแล้วครับตีดู
หอบแรงมาก
จ๋ากับหมอปาล์มเนาะไปทำธุระที่อุบลนะครับนะ ไปคุยกับ
แม่
ไปคุยกับแม่
อืม
คุยกับแม่จ้าอาร์ตเรื่องย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่
ย้าย
เหนือ ไปย้ายย้ายถิ่นฐาน
เขาเขามีโปรแกรมเขามีโปรแกรมจะไปผลิตทายาทครับ
อ๋อ
โอ้แอดชิด
จูเนียร์ครับ
สายข้าวดีเลยว่ะ
เป็นเรื่องปกติ
สายสายข่าว อันนี้สายข่าวผมไปสืบมาแล้วครับ
ครับ
แต่ข่าวไปสืบมาแล้ว
ครับไปสืบมาแล้วนะครับ
แต่จ่าอาร์ตนี่โอเคแล้วเรื่องทุกอย่างเรื่องเรื่องเสร็จแล้วเหลือหมวดปาล์ม
ครับ
เรียกวัดปาล์ม
ครับทำเรื่องก่อนช้า
นี่
ไม่จะ
จะอาร์ตรายงานลุงหมดแล้ว
จะรวดเร็วกว่าไง
ๆอาร์ตเร็วกว่าหมวดปาล์ม
เป็นผู้นำต้องไปก่อน
หมดปาล์มอันนี้หมดปาล์มครับอันนี้จ่านะครับก็มาลาลงนะครับ อะวันทาทันเต ท้องตามวันทา
วันทาทันตีเออ
หยอกหยอกหยอก
เวลาละเวลาเวลากล่าวลาใช่ไหม
เก่าลา
อ๋อ
เวลาเก่าลาพระสงฆ์หรือว่าลาวัด
ลาพระ
ใช่ลุงพลก็เหมือนพระองค์หนึ่งนะครับทุกวันนี้
ดูหน้าก่อนนะมันคอมเมนต์นะ
ก็
หาประเด็นในเพื่อนอีกแหละ
มันคอมเมนต์
ก็อยู่มานานเนาะเกือบปีนะจ๋าเนาะ
ใจหายเหมือนกันนะเนี่ยไม่ไม่ได้มาอีกนี่เสาร์อาทิตย์เนี่ย
เกือบปีนะทุกที่จะมาเสาร์ที่เสาร์ที่ตลอดนะ
อ๋อที่หน้าปริมาบ่
ไม่ได้มาแล้วลุง
ไม่ได้มาแล้ว
ไปแล้วเนี่ย
เจ้าสิจอยหยังเจ้าก็ซุ่มมาเป็นจังเลยนะมันบัง โอ้ยจะ
อันนี้คือ
จอของมันบัง
ยาวเสียงเสียง
กลับอุดรนี่คือไปขนของขนตู้เสื้อผ้าขึ้นรถเลยนะครับ
จะไปขนขนของ
เอาแล้ว บอกว่าต้องรอให้เรื่องมันผ่านก่อนไม่ใช่เหรอหมวดปาล์มอะ
ก็อาทิตย์นี้
รอคำสั่ง แต่จะเป็นประทวนไป
น่าจะ
อ๋อ คือการรอคำสั่งนี่คือ
เพราะว่าหนูจะมี
เตรียมตัวรอ
เซ็นเช็คคู่แบบ
มันเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
แบบไปปลาย
99.99
เหลืออีกนิดนึง
เก้าจุดเก้าเก้า
ก็
อ้าวแอดมินทำงานครับลูก
ยกกล้องกันเที่ยว
ใจหายนะใจหายใจหาย
เที่ยว
ครับดีครับ
ครับเดินทาง
ก็
ครับ
ผมก็ดูแล
ลุง
สุขภาพนะครับ
อะเดี๋ยวให้ให้ลุงอวยพรจ่าอาร์ตหน่อยนะให้ลุงจะอวยพรจ่าอาร์ตหน่อยอยู่กันมาก็เป็นปี
น้ำตาซึมนะตอนนี้
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาก็มาอีก
ก็อวยพรหน่อยอำลา
เขาไม่ได้
ลาจ่าอาร์ตหน่อยป้าเข้ามาป้าอำลา
ไม่ใช่ว่าลาแล้วลาเลย
เอาอวยพรหน่อยไปขอให้เลื่อนขั้นเลื่อนอะไรจากจ่าไม้เป็นดาบหรือว่ายังไงครับ
ทหารไม่มีดาบ
จากจ่ามาสิบตีเอาเลื่อนขั้นเนี่ยอวยพรให้
จ่าต้องร้อยตีร้อยตี
ร้อยตีร้อยตีจ้าอยู่
จะลดยศอย่างเดียว
รถยศเขาเจ้าตลอด
อวยพรให้จ่าอาร์ตหน่อยว่าเออ เออ
ไอ้ป้าผูกแขน
นี่ก็โอ้
เออเออนายเอาหน่อยนะ
เอาไฟผูกแขนนี่คือทั้งสองคนเลย
ให้ ก็อวยพรให้ไปเจริญมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ
ลุงพลร้องไห้ทำไมครับ
มันใจหายใจหายด้วย
แล้วใส่ไฟผูกแขนจะทัดหัวอย่างเงี้ย
อืมนะครับนี่ครับ
ไทยบ้านนอกโทรมาอย่างลุงลุงลุงไทยบ้านนอกเพิ่นโทรมาอย่างกันนะรับเพิ่นแน่
โอเคครับ
เอาจ้าป้าจะผูกแขนให้เด้อ
อ่าครับ
ครับ
นี่ ก็ไปเรียกว่าการงานหน้าที่การงานก็ก้าวหน้าแล้วนะ ต่อไปก็จะก้าวไปข้างหน้าอีกนะคะ
โอเคครับ
ก็สถานที่ไปก็ขอให้
ค่อยไปเด้อ
ไปที่ดี
ฝนตกบ้าละฝนตกบ้า
ให้กว่านี้แบบให้กว่านี้ให้กว่านี้ให้กว่าเขาดีกว่าเขา
การ ตลอด
กำก
นี่จ้า
ขออนุญาตขออนุญาตเออ
ให้จ้าตอนนี้ก็เป็นเป็นปีแล้วเนาะ
ครับ
เป็นปีแล้วย้าย
เฮ้ยโทษพี่โทษ
ย้ายถิ่นฐานไปที่ดีๆเด้อไปให้หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าให้ไป
ไม่ใช่คลิป
เรื่อยๆนะคะแล้วก็
จาก
ให้มี
จากจ่าให้ให้ได้ตำแหน่งสิบตีใช่ไหม
สิบตีครับสิบตี
ฮะ
ร้อย
ร้อย
ร้อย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 
ร้อยตีดีกว่า
ผูกแขนชะงักเลยเมื่อกี้ ก็อย่างที่ลุงว่านะ ให้เป็นหน้าที่การงานแบบสูงขึ้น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 เรื่อยๆ ให้มีลูกน้อยกอยใจมันจะเยอะลุง
อาร์
ไม่ย้อย
จูเนียร์อาร์จูเนียร์
ให้มีโชคมีลาภด้วยนะป้า
นี่
ใจหาย
แล้วลุง
ทั้ง
ใจหายนะตอนนี้
ป้าต้องไปแวะนั่นนี่
ทั้งหน้าที่การงานด้วย
ที่จะอา
หน้าที่การงาน
ไม่ใช่ลุงกับป้าใจหายนะเอ็มก็ใจหาย
ให้เจ้านายรักเจ้านายหลงเด้อไปใส่กระได
ก็จะเดินทางครับสู่ภาคเหนือนะครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อป้าไม่มีอะไรจะให้
ก็มาอำลานะครับลุงกับป้านะครับ
บัวอย่ามันหย่อยไง
ข้อไม้ข้อมือนะเป็นสิริมงคลนะครับ เป็นธรรมเนียมนะครับ ไปมาลาไหว้นะครับ
ป้าก็พูดไม่เป็นแต่ว่าก็อยากพูดว่าหมด
คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับ คลิปนี้ยาวหน่อยเถอะ
คู่นี้เขาจะมาแบบเรียบร้อยมาก อันให้กว่านี้ให้กว่านี้ให้
นี่ครับหมดปาล์มนะครับ
ดีกว่าเขาดีกว่าเขานะ
กำลังจะย้ายเหมือนกันนะครับ แต่จะ
ที่รักของจ่าอาตลอดไปนะคะ
ไปก่อน
ขอให้เจริญในหน้าที่การงานสุขภาพร่างกายแข็งแรง
วันนั้นเขาร้องเพลงอะไรป้าแตน
ขอให้มีหนูน้อยไวๆหึ
ก่อนเข้าไปขอหมดปาล์มเขาร้องเพลงอะไรวันนั้นจำได้ไหมอยากสิขอเจ้า
นี่
ขอเลยละดิ
ร้องเพลงลุงพลร้องเพลงลุงพล
แล้ว
จริงๆนะขออนุญาต
ขออนุญาตต้นฉบับ
อ่าขออนุญาตต้นฉบับร้องเพลงนี้ให้หมดปาล์มนะวันนั้นน่ะ
เด้อ
วันที่รับตัวเจ้าสาว
ขอให้มีโชค มีลาภขอให้มีแต่ความสุขความสุขความสุข มีอุปสรรคอะไรก็ตามในการทำงานในการใช้ชีวิตก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ตลอดรอดฝั่ง
ไม่ได้ภาพสวย
ขอให้รักกันตลอดหักแม่หลายๆหักสามีหลาย
ก็ไม่ได้ภาพสวย
รัก รักรักผัวต้องส่งเสีย อย่าให้
ให้เมียต้องสงสัย รักรักผัวต้องสงเสียอย่าให้เมียต้องสงสัย
ๆรู้ไหมเนี่ย
รักเมียต้องเชื่อเมีย เพราะว่าเมียไม่เชื่อ
อย่าให้เมีย
พวกเจ้าจะผูกไหม
อ่าอ่าครับไปครับ ไปผู้ใหญ่ผู้ก่อนลุงผูกให้น้องๆยัง
เนี่ยไพ่ผูกแขนน้ำเผื่อนแล้วเนี่ย
แต่ถูกแล้ว
ป้าผูกแล้ว
ไปอาจจะคิดปากแปรเอาโสไป
อาชิตผูกอาชิต
ไม่
แต่ว่าเต็มไหมเต็ม
โอ้เต็มเลย
เอามามาป้าจะจับมาอาชิต
อืม
ผูก
ออกมาหามุมสวยๆแน่นั่ง
อันนี้อันนี้ขวดไส้อย่างเดียวต้องความดีนะครับ
มาบรรยายบรรยายนำออกมา
การผูกข้อไม้ข้อมือครับตามประเพณีของ
นี่ครับก็เป็นความรักนะ
จ่าอาร์ตก็
ความรักระหว่างลุงพลแล้วก็ยูทูบเบอร์นะครับ
ผูกแขนร้านแล้วเออไปนั้นได้บรรยากาศดีจัด
หรือว่าเชียงใหม่นะครับ ก็
ครับผมคอยอยู่
ได้มาลามาลาลุงกับป้านะเพื่อเป็น
มาหา กันบ่อยๆมีโอกาส
สิ่งมงคลในการเดินทาง
ไปเวียนหาอยู่หรอ
หรือว่าไปไหนมาไหนนะครับ ขอให้หมดอาร์ตเดินทางปลอดภัยนะครับจ่า
เอาพี่ทีไปเนี่ย
เอาเลยหมดเลยไม่ได้เลย
เอาดีดีที่ไงเออผู้คาถาหลายนะ
ผู้คาถาหลายผู้ผู้คาถาหลายผู้เบาผู้เบาหลายก็มูเนี่ย
พุทโธจับจิตธัมโมจับใจสังโฆรักไข่มามะมามา มะมามา
โอ้โหมีคาถาอีก
ขอให้ยศเล่นขั้นเด้อขอให้ขึ้นเป็นร้อยตีนะไปมาขอให้เดินทางปลอดภัยนะจ่าอาร์ตนะ
ไม่ใช่สิบจีเหรอพี่
อ้าวร้อยตีป่ะ
ร้อยตี
เราอย่าไปลดเลื่อนไปเล่นรถเขาให้เขาแบบ
เจริญรุ่งเรือง
เรื่องเรื่องนะ
แล้วมีโอกาสได้เป็นนายพลไหม
มีโอกาส
ถ้า
มาครับน้าตายมา
ถ้าถ้าขึ้นเร็วก็ไม่แน่ครับแต่
นายพลนี่ต้องหมวดตาม
มาน้าตายคิดถึงน้าตายหน่อย
อ่อนปลาไปเรียนเสก่อนนะ
นายพลคนแรกของหมู่บ้านก่อน
ครับน้าตายก็ผูกแขนให้กับจ่าอาร์ตนะครับ ให้จ่าอาร์ตเดินทางปลอดภัยไปขอให้ได้เลื่อนยศนะครับ
ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะคะ ขอให้ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งให้ไปสู่
ร้อยตี
ตำแหน่งที่สูงที่สุด
ผู้พันอะไรก็ว่าไป นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลงไว้
น่าจะเนาะจังใดก็มายามบ้านกกอกคือเก่าเด้อจ่าอาร์ต
ให้บอกจอยด้วยนะครับ
ต่อไปเนี่ยจะเอ็มมาคนเดียว
ใช่
บานนี้
เหงาเลยครับ
แม่
เหงาเหงาเหงา
เกิดอยู่บานนี้ของเฮาผู้เดียวแล้ว
ว่าหลาไม่ได้คิดจังจัน
ครับผมสำหรับคลิป
โอเคเนาะเราน่าจะคุยกันหลังไม้นิดหน่อยเนาะ
เรื่องมันเตียเนี่ย
ชีวิตเพื่ออะไร